ไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยโดนนินทาแล้วเราจำไว้ มันโดนด้วยกันทั้งสิ้น ในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์โดนอย่างหนักหนาสาหัสโดนใส่ร้ายป้ายสีเอ่ยโดนนินทาเอ่ย อาจารย์เนี่ยโดนใส่ร้ายป้ายสีถึงขนาดไหนรู้ไหม อาจารย์จะมีขวดน้ำอยู่ขวดหนึ่งติดรถเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์จะใช้แก้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกระดก แต่ประดังมาเนี่ยมันหกเวลากระดกน้ำมันกระชอกใส่ตัวเอง อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนเป็นหลอดดูดเพราะมีคนแนะนำให้หลอดดูดหลอดดูดก็มีคนซื้อถังน้ำมาให้อาจารย์ แล้วมันก็หาอาจารย์เนี่ยน้ำที่อาจารย์ดูดทุกวันเนี่ยไม่ใช่น้ำเปล่าแต่เป็นน้ำกระท่อม ดูความใส่ร้ายป้ายสีคนมันจะพยายามเอาทุกเรื่องมันก็จะบอกว่าอาจารย์กินน้ำกระท่อมทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะเราไม่ได้กิน ในเมื่อเราไม่ได้ทำจึงไม่ต้องซีเรียสกับสิ่งเหล่านั้นเลยไม่ต้องซีเรียสเลยในเมื่อเราไม่ได้ทำความจริงจะทนต่อการพิสูจน์ไอ้คนที่ดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสีเราไอ้คนคนนั้นแหละต้องได้รับวิบากกรรมหรือผลจากการกระทำของตัวมันเองเราไม่ได้ทำจำไว้เราไม่ต้องรับก็ในเมื่อเราไม่ได้กินอ่ะจะไปนั่งร้องแรกกับเชิงว่าตัวเองกินไปทำไมไม่ต้องถ้าหน้าที่เราคือชี้แจงก็ชี้แจงไปแต่ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนใจกับสิ่งนั้นเพราะนั้นก็ฝากเราไว้เนาะ ของรางวัลที่หนึ่งหน่อยค่ะถ้ากูรู้รางวัลที่หนึ่งกูจะนั่งอยู่ตรงนี้ไหมคำถาม กูนอนแล้วพัดลมเป่าหำอยู่บ้านก็ได้มั้ง ใช่หรือเปล่าถ้ากูรู้จักรางวัลที่หนึ่งอะนะมึงก็ถามอะไรปัญญาอ่อนอะนะ